สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับสวน
สวนบอนสีสาธิดาการ์เด้นนะครับ
พิกัด
บ้านเหล่า ตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับผม
ค่ะ วันนี้จะพาชมอะไรเอ่ย
ก็จะพาชมไม้ อ่า ไม้แรไม้สะสมเราก็พอมีนะครับ
แลๆก็พอมีแต่มีไม่เยอะนะคะเดี๋ยวพาชมก็จะเป็นไม้ไม้ตัวแลแล้วก็ไม้อื่นๆด้วยนะคะ
ใช่ มีไม่เยอะ ใช่ครับ
พาชมแม่พันธุ์ซะส่วนใหญ่นะคะ
ใช่ครับผม
ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ให้ชมเนาะว่าตอนนี้ตัวไหนที่เราผ่าทำจำนวนไปแล้วบ้างนะคะ
ครับ
มาเริ่มตู้แรกกันเลยนะคะ มีอะไรบ้าง
ครับ
ตู้เดิมๆเนาะ
ใช่ครับต้นเดิม สำหรับต้นนี้นะครับก็คือเพชรเจ็ดสีครับ
ตัวแรกเลยเพชรเจ็ดสีนะคะ
ครับผม
ต้นนี้ก็คือด่างด่างดีนะคะ
ด่าง
เดี๋ยวต้องมาลุ้นลูกอีกทีเนาะว่าเขาจะให้ลูกเผือกหรือเปล่า
ครับ
นะคะ ตัวนี้ได้มาจากสวนน้องเฉียบนะคะ
ใช่ครับ
สุภโชคบอนสีน้องน้องมอบให้มาเลี้ยงเนาะ
ครับผม ครับ
เพชรเจ็ดสีนะคะ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นบอนป้ายนะคะ
ครับผม
ชื่อว่าน้อง
ร่ำรวยครับ
ร่ำรวยนะคะ ยังไม่ได้ผ่าหัวเลยนะคะต้นนี้
ยังเลยครับ หัวเขาเล็ก ต้นนี้ก็ได้มานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นเล็กๆก็มี
ตอนนี้มีหน่อแล้วนะคะ
ครับ
มีแยกหน่อไป
มีแยกหน่อไป
นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมเนาะ ต้นแยกหน่อก็แยกค่อนข้างนานแล้วแหละ
ครับผม
ก็ก็คงจะเก็บตั้งแม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับเพราะว่ามีจำนวนน้อย
ค่ะร่ำรวยนะคะชื่อเป็นมงคลมากๆ
<laughs> ครับ ใช่ครับ
เป็นบอนป้ายนะคะ เศรษฐีพันล้านนะคะ ต้นนี้นะคะ
ครับ
แม่ก็จะด่างประมาณนี้เลย แล้วก็ให้ลูกค่อนข้างจะเผือกเนาะ
ครับ
ก็คือใบแรกก็เผือก น้องก็ช้ำน้ำไปแล้วนะคะ ส่วนใบสองยังอยู่นะคะ ใบสามมาเริ่มมีเขียวฮาร์ปครึ่งใบนะคะ
ใช่ครับ
ก็คงจะรอดแหละเนาะ
รอดแล้วครับ
เศรษฐีพันล้านนะคะ ต้นนี้ก็เป็นไม้จอมศิลาหุ้มทองนะคะ
ใช่ครับศิลาหุ้มทอง
ผ่าทำจำนวนแล้วนะคะต้นนี้นะคะ
ครับผม
ตอนนี้งอกหรือยังคะ
ก็เริ่มแตกขึ้นมางอกแล้วนะครับ
ทยอยงอก
ใช่ครับ
นะคะ ใครอยากได้เดี๋ยวรอเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวรอน้องโตเดี๋ยวจะมาแบ่งปันนะคะ
ครับ
นพเก้านะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ผ่านะคะ
ครับผม ใช่ครับ
แต่สวยมากๆเลยนะคะ มีต้นเดียว
มีต้นเดียว เคยรื้อดูดูหัวแล้ว หัวค่อนข้างเล็ก ก็เลยยังไม่ได้ผ่าครับผม
นพเก้านะคะสวยมาก
ครับ
หลายเฉดสีมากๆเลยเนาะนพเก้านะคะ
ใช่ครับ
ราคาน่ารักจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วเนาะช่วงนี้หลักร้อยก็สามารถซื้อได้แล้วนะคะนพเก้าต้นนี้ยังไม่ได้ผ่าทำจำนวนนะคะหรือหัวแล้วใช่ไหม
ครับ ครับผม ใช่ ครับ รื้อแล้วหัวเล็ก
เล็กใช่ไหมหัวยังเล็กอยู่
หัวหัวยังเล็ก
แต่ถ้าเกิดว่าเล็กแล้วมีเขี้ยวก็ผ่าได้นะคะ
ใช่ๆ รัศมีเงินครับ
รัศมีเงินนี่ก็ผ่าแล้วเนาะ
ใช่ครับ ก็
ตัวนี้ก็งอกแล้วนะคะ
งอก แยกออกแล้วครับ
ประมาณใบหนึ่ง
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็หัวไม่ใหญ่
หัวไม่ใหญ่ครับ
หัวไม่ใหญ่แต่ว่าผ่าทำจำนวนแล้วถือว่าเปอร์เซ็นต์การงอกถือว่าอัตราการงอกดีเลยนะคะ
ใช่ครับไม่ค่อยเน่า
เดี๋ยวรอน้องตูเดี๋ยวอาจจะเอามาแบ่งปันนะคะรัศมีเงิน
ครับผม
ตัวนี้ยาย่าแผงนะคะ
ใช่ครับผม
ยาย่าแผง ผ่าหรือยังคะตัวนี้
ต้นนี้ยังไม่ได้ผ่าครับ มีแต่ไม้แยกหน่อครับผม
ก็คือ หรือหัวแล้วหัวยังเล็กอยู่ใช่ไหมคะก็เลยยังไม่ได้ผ่านะคะแต่ว่าก็มีแยกหน่อออกไป
ใช่ครับ ครับ
ได้ได้หน่อประมาณ สองถึงสาม ต้นได้เนาะ
ใช่ครับ
ยาย่าตัวนี้เป็นตัวแผงนะคะ
ครับ
ตัวนี้นะคะชื่อดีมากๆชื่อว่าอะไรนะคะ
ใช่ครับ รักนิรันดร์นะครับ
รักนิรันดร์นะคะ
ครับผม ใครที่แบบมีความรักใหม่ ๆ นะครับ หรือว่าคู่รักที่แบบหวานชื่นต้องมีแล้วนะครับ แบบนี้ครับ
มอบเป็นของขวัญให้ให้คนที่เรารักได้นะคะจะเป็นพ่อแม่จะเป็นแฟนก็ได้จะหรือว่าจะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ
ใช่ครับผม ครับ ครับ
ตัวนี้เป็นไม้จอมแล้วนะคะเพราะว่าเราผ่าทำจำนวนเรียบร้อย
ใช่ครับ ครับผม
เริ่มงอกหรือยังเอ่ย
เริ่มงอกแล้วครับ
ตอนนี้ทำจำนวนค่อนข้าง ง่ายอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ ก็ง่ายอยู่ครับ
งอกดีอยู่เนาะ
ครับผม
อาจจะเป็นที่หัวเขาแก่จัดด้วยเนาะ
ใช่
อันนี้ก็เดี๋ยวรอน้องโตเนาะเดี๋ยวจะเอามาแบ่งปันนะคะ
ครับ
รักนิรันดร์
ครับผม
เป็นไม้ที่สีสวยมากๆแล้วก็ชื่อแบบ เหมาะสำหรับมอบให้คนที่เรารักได้นะคะรักนิรันดร์
ครับ
ตัวนี้คือเพชรเจ็ดสี
ใช่ครับผม เพชรเจ็ดสี
ที่ด่างน้อย
ด่างน้อย
เป็นไม้จอมนะคะที่เราผ่าทำจำนวนแล้วซึ่งผ่าแล้วบางต้นให้ลูกด่างสวยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ถึงไม่ด่างเขาก็เป็นไม้ที่น่าเก็บนะคะเป็นไม้ที่สวย
ใช่ครับ ครับ
เนี่ยนะคะหน้าเขาแบบมีความเข้มมากๆทีแรกเขาก็จะเขียวๆก่อนเนาะ
ใช่ครับ
เขาจะกัดสีแบบนี้ยิ่งสวยเลยนะคะถึงไม่ด่างก็สวยนะคะเพชรเจ็ดสีเป็นไม้ที่น่าเก็บนะคะ
ครับ
ช่วงนี้ราคาก็น่ารักมากๆนะคะตัวด่างก็ไม่แพงแล้วนะคะ
ใช่ครับ ไม่แพงแล้วนะครับ
ณปัจจุบันนี้สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะต้นนี้ก็คือ
ครับผม ลูกไม้ครับผม
ลูกไม้
ครับ
แต่สวยมากๆนะคะ
ใช่ครับ
เป็นบอนสีที่แบบไม่ค่อยทิ้งใบเนาะใบค่อนข้างจะดกเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ลูกไม้โอ้โห สีสวยมาก เดี๋ยวต้องลองผ่าดูเนาะว่าเขาจะแบบมีความนิ่งหรือเปล่านะคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้คือศิลาหุ้มทองนะคะ
ใช่ครับผมศิลาหุ้มทอง
ศิลาหุ้มทองอีกหนึ่งต้นของสวน ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ผ่าทำจำนวนนะคะ
ยังไม่ได้ผ่าครับผม
ขอตั้งแม่ก่อน
ครับ เดี๋ยวเรามาชมตู้นี้กันต่อนะครับผม
มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพามาชมกันนะคะ
ก็จะเป็นไม้ที่ยอดฮิตของสวนครับ แล้วก็เป็นไม้ที่ผมชื่นชอบอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนที่เคยไปถ่ายคลิปนะครับ สวนพี่ก้อยนะครับ ผมก็ก็มองมองไม้ตัวนี้นะครับ เป็นไม้ที่ผมชื่นชอบ แล้วตอนนี้ในสวนเราค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับ อ่าครับ ก็คือเพชรมณฑลนะครับ
เพชรมณฑลนะคะ
ครับผม อันนี้เป็นไม้ที่ผมชอบส่วนตัวผมอีกอ่าสายพันธุ์หนึ่งนะครับผม
อย่างต้นนี้นะคะ เขาก็จะมีความเอียงแบบนี้แสดงว่า
เขา
แสงไม่ถึงนะคะ
ใช่ครับเอียงหาแสง
เพราะว่าเรา วางแบบชิดกันนะคะ
มัน ค่อนข้างที่จะแออัดสักหน่อยนะครับ
เขาก็จะบังแสงกันนะคะ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ทำจำนวนค่อนข้างจะง่ายเลยนะคะ เจ้าเพชรมณฑล
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็สวยมากๆนะคะ ได้แดดดีจะกัดสีสวยมากๆนะคะ
ใช่เลยครับผม
เพชรมณฑลต้นนี้ก็คือไม้แยกหน่อ
ครับ
ก็ เอามาทำเป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ
สองต้นนี้ก็เพชรมณฑลเหมือนกันนะครับ
เพชรมณฑลนะคะ ก็จะเป็นต้นจอมที่ที่เราได้ผ่าทำจำนวนนะคะ
ครับ
สวยมากๆเลยเนาะ
ครับผม
อย่างต้นนี้ก็ ผสมเกสรนะคะ
ครับ ติดแล้วครับ ติดแล้วแบบนี้นะครับ
ติดฝัก รอระเบิดนะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวรอเอาไป อ่าเพาะต่อก็จะเป็นไม้เมล็ดนะครับ
เจ้าเพชรมณฑลนี่ที่สวนก็ยังพอมีจำนวนอยู่นะคะ
ครับผม
ใครอยากได้ก็ทักมาได้นะคะ
ทักมาได้ครับ ไม่ต้องรอนะครับ <laughs> ต้นนี้มีจำนวนเยอะ
<laughs> มีแบบ มีจำนวนเยอะเลยนะคะ
ครับ
สวยมากๆนะคะ ก็ท่านผู้ชมที่ได้ไปก็แนะนำให้เลี้ยง ให้แดดดีๆเนาะ
ใช่ครับ
เขาจะช่วยในเรื่องที่กัดสี จะได้สวยๆแบบนี้เลย เพชรมณฑลนะคะ ใครยังไม่มีเซฟได้เด้อ
ครับ ต้นนี้ก็คือปราสาททองครับผม
ต้นจอม
ต้นจอมจอมนะครับ
ผ่าแล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับ
สำหรับใครที่อยากได้ไปเลี้ยง
ครับ
ก็เดี๋ยวเราน้องตูนจะเอามาแบ่งปันนะคะ ตอนนี้ก็งอกประมาณหนึ่งใบ
ครับผม หนึ่งใบ
งอกดีนะคะ
ครับ งอกมาใบใบแรกก็ก็น่าสวยนะครับ ปราสาททอง
ปลาสาบทอง
ครับผม สองต้นนี้ก็คือรวยล้นฟ้าครับผม ก็จะเป็นต้นแม่พันธุ์ของทางสวนนะครับ
รวยล้นฟ้าชื่อดีมากเลยเนาะชื่อเป็นมงคลใครได้ไปประดับบ้านนี่จะมีแต่ความร่ำรวยนะคะ
ใช่ ครับ
ตัวนี้ก็พอมีจำนวนอยู่ใช่ไหม
มีครับ
ตัวนี้ก็ผ่าทำจำนวนค่อนข้างง่ายเลยนะคะ
ครับ
สองต้นนี้ก็ต้นแม่พันธุ์นะคะ
ใช่ครับ
ธาตุบางแก้วเราก็มีนะคะ
ครับ ครับผม
ทรัพย์เจริญนะคะ
ครับ
นี่เลยหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะธาตุบางแก้ว ก็ปีนี้ราคาก็น่ารักแล้วนะคะหลักร้อยก็สามารถซื้อได้แล้วนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ด้านนี้ก็ซับเจริญเนาะ
ทรัพย์เจริญครับ
แดงดีมากๆนะคะ ขอบพระคุณพี่ก้อยมากๆเลยนะคะที่ที่มอบน้องให้มาให้มาเลี้ยงนะคะลิ้นเริ่มพันกัน
ครับ ครับ <laughs> สำหรับต้นนี้นะครับก็คือณเมืองนนท์
ณเมืองนนท์หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
ต้องขอขอบพระคุณพี่นิก
ครับ
สวนบอนสีร้อยเอ็ดมากๆเลยนะคะ ที่มอบน้องให้มาเลี้ยงแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็คือศิลาหุ้มทอง
ศิลาหุ้มทอง
ศิลาหุ้มทองต้นนี้ก็ได้มาจากสวนพี่นิกเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับ
อ่า นี่เลยนะคะ สวยมากนะคะ
ครับเปิดหน้าทองแล้ว
หน้าทองนะคะ
สวย
ขึ้นชื่อเรื่องศิลาหุ้มทองต้องสวนบอนสีร้อยเอ็ดเลยนะคะใครอยากได้แบบศิลาหน้าสวยๆนะคะต้องทักหาพี่นิกเลยเนาะ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
ซึ่งที่สวนเราได้ศิลามาจากอ่ะพี่นิกสองต้นเนาะ
ใช่ครับ
อีกต้นหนึ่งแบบสวยมากๆเลย
เดี๋ยวเราพาไปชม
ได้เลยค่ะ มาชมตู้นี้กันบ้างมีอะไรบ้างเนาะ
ครับผม ต้นนี้แล้วกันนะครับ เริ่มจากต้นนี้นะครับ อันนี้คือศิลานักปราชญ์นะครับ
ศิลานักปราชญ์นะคะ
ครับผม
ก็พอมีกับเขาอยู่เด้อ
ใช่ครับ
ต้นนี้คือหน้าสวยเลยนะคะ
ครับ
ก็อยู่ที่สวนก็มีผ่าไปแล้ว แต่จะเป็นศิลาแบบ
หน้าเขียว
หน้าเขียวนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นต้นหน้าเขียวที่เราได้ผ่าทำจำนวนไปแล้วเนาะ
ครับผม
ศิลานักปราชญ์นะคะ สวยมากๆเลย ต้นนี้ชื่อว่า
เพชรบุปผาครับผม
เพชรบุปผาเป็นบอนสีของท่านอาจารย์
สมชายเพชรบุปผาครับ
ท่านอาจารย์สมชายนะคะ ตัวนี้ แล้วก็คุณลักษณะพิเศษของเขาก็คือ
มีหูใต้ใบครับ
หูใต้ใบแบบนี้เลยนะคะ
ครับผม
ตัวนี้คือเป็นเป็นหลอดใหม่ที่เพิ่งเปิดมาเนาะ
ใช่
ตัวนี้นะคะ แต่ก่อนใบเยอะกว่านี้เนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราเราได้ทำการตัดใบเขาทิ้งนะคะ
ครับ
มีอยู่สองต้นเนาะ
ครับ
นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งต้นเนาะ
ครับผม
ต้นนี้ก็ตัดใบทิ้งเหมือนกันนะคะอันนี้เขาก็จะเปิดหลอดใหม่มาแบบนี้เลย
ใช่
สวยมากนะคะ คุณลักษณะพิเศษก็คือ นี่เลยค่ะ หูใต้ใบ
หูใต้ใบครับ
น้องก็จะมีหูใต้ใบแบบนี้นะคะ หลอดใหม่มาก็มีหูนะคะ
ครับ
ตัวนี้ก็ยังไม่มีจำนวนเนาะ
ยังไม่มีจำนวนครับ
ก็คือมีแต่ต้นแยก
แยกหน่อ
แยกหน่อที่เราแยกออกมาก็คงจะตั้งแม่ไว้ก่อนนะคะ
ครับผม ครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ที่เราแยกหน่อออกมานะคะต้นนี้ก็ค่อนข้างจะเผือกเลยนะคะ
ครับผม ใช่
เขียวแบบน้อยมากๆ ส่วนต้นนี้นะคะ เขียวเยอะนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือ ต้นแม่เดียวกันเนาะเพราะว่า
แม่เดียวกันครับ
ให้ดูเมื่อกี้สองต้นนั้นเขาจะเป็นไม้ที่เราแยกกอออกไปนะคะเป็นต้นหน่อนะคะ
ครับ
ต้นนี้มีนามว่าสีเทพารักษ์นะคะ
ครับ
เป็นไม้ที่พีทค่อนข้างจะชอบมากๆนะคะในสวนก็ตอนนี้มีอยู่สี่ต้นแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ไซส์ใหญ่ก็จะมีสามไซส์เล็กมีหนึ่งเนาะ
ครับ
อยู่ที่นานะคะเก็บไว้ที่นาก็สองต้นนะคะ สวยมากๆตัวนี้ก็ยังไม่ไม่ยังไม่ได้ทำจำนวนนะคะ
ใช่ครับยังไม่ได้ทำจำนวนเลยครับ
สีเทพารักษ์ ต้นนี้สวยมากๆเลยนะคะสีสันแบบแสบตา
ครับผม
ใบใหญ่มากนะคะสีแสบตามากนะคะ
ใบใหญ่ ครับผม
องค์หญิง
เตือนตาเตือนใจครับ
เตือนตาเตือนใจนะคะเป็นบอนที่สีแบบแสบตาแล้วก็ใบใหญ่มากๆนะคะ ต้นนี้ก็ยังไม่ได้ทำจำนวนนะคะ ขวัญดาวก็ผ่าทำจำนวนแล้วนะคะงอกแล้วนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
ขวัญดาวมีใครอยากได้ไหมเอ่ยสวยมากๆเลยค่ะ ตู้ขวัญดาวนะคะตู้นี้ขวัญดาวมีค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะน้องก็ทยอยแตกหน่อค่อนข้างเยอะเลยแต่ยังไม่ได้ผ่าเนาะ ขวัญดาวนะคะ
ครับผม
เราก็มีผ่าไว้ที่กำลังงอก สองถึงสาม
ครับ
ใบแล้วก็ต้น โตๆแบบนี้ก็มีแล้วนะคะคืออันนี้ผ่าก่อนนะคะ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ไปเลี้ยงก็ อยู่ที่สองร้อยห้าสิบ
รวมส่งครับ
ราคารวมส่งนะคะขวัญดาวนะคะใครอยากได้ก็ทักมาสอบถามได้นะคะ
ครับ ทักมาได้นะครับ
ตู้นี้ไม่เปิดไม่ได้นะคะ
ไฮไลท์ของสวนเลยนะครับ เพราะว่า
ยอดฮิตตลอดกาล
เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าพีทเป็นคนที่ชื่นชอบ อีก
ชอบมากค่ะ
ตัวหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มเก็บเก็บสะสมนะคะตู้นี้ไม่เปิดไม่ได้จริงๆนะคะตอนนี้ก็ยังตามเก็บน้องเข้าเข้าสวนอยู่เรื่อยๆเนาะ
ใช่ ไปถ่ายคลิปที่ไหนเราไปเจอที่ไหนซื้อตลอดครับ ซื้อเข้าสวนตลอด
ชายชนนะคะ
ก็คือชายชนนี่แหละครับ
ยอดฮิตจร
ครับ
ิงๆ จะบอกว่าข้างก็ได้นะคะข้างชายชนค่ะต้นนี้ซื้อมาตั้งแต่ช่วงที่เป็นกระแสนะคะราคาก็
ใช่ครับ
ตอนนั้นอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ
ใช่ครับ
ประมาณสามใบเนาะ
สามใบ
สามใบนะคะซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วตอนนี้ก็โตแล้วนะคะสวยมากๆนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รื้อหัวดูว่าพร้อมผ่าหรือยังนะคะ
ครับผม
ชายชนนะคะก็ยังตามเก็บเหมือนพีชอยู่ไม่เอ่ยยังเก็บเข้าสวนเรื่อยๆอยู่เด้อ แดงๆก็มี
ครับผม
สองต้นนี้คือแดงดีมากนะคะ
ใช่
แดงยันก้านนะคะ คือเปิดหลอดใหม่มานี่แบบ แทบจะไม่มีเขียวติดแล้วนะคะ
จะเป็นสิริพรไปแล้วจะแพง
เขาจะแผงเป็นสิริพรหรือเปล่า
ครับ
อ่ะอย่างหลอดใหม่อันนี้ยังมีพอพอจะมองเห็นสีเขียวบ้างเนาะ
ครับ
ต้องถามหาความเขียวนะคะ เพราะว่าน้องไม่ค่อยเขียว จะแดงซะส่วนใหญ่
ครับ
เหตุผลที่เราเลือกแม่พันธุ์แดงๆเพราะว่าเรากลัวเวลาผ่า
ใช่
ผ่าแล้วกลัวน้องหลุดนะคะ ก็เลยแบบนี่เลย ส่วนมากก็จะเลือกแบบแดงแบบนี้นะคะเข้าสวนนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะว่าผ่าทำจำนวนแล้วเขาไม่หลุดนะคะ
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมารอลุ้นอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับ
สองต้นนี้ก็จะเป็นไม้ที่เราผ่าทำจำนวนจากจากต้นแม่พันธุ์ในสวนของเราเอง
ครับ ครับผม
พามาชมหน่อร่ำรวยเนาะ
ครับผม
นี่นะคะคือไม้ที่เราแยกหน่อออกมานะคะ
ครับ
เดี๋ยวต้องอัพไซส์กระถางเขาแล้วแหละเนาะ
ใช่ครับ เพื่อจะตั้งแม่นะครับ
มีหน่อแค่ต้นเดียวนะคะ ร่ำรวย ตัวนี้หลวงพ่อพูน
ครับผม
หลวงพ่อพูนก็ยังไม่มีจำนวน ยังไม่ได้
ยังไม่
ยังไม่ได้เคยผ่าเลย
ยังไม่ได้ทำครับ
หลวงพ่อพูนนะคะ สวยมากนะคะ เป็นบอนเขาเรียกว่าบอนใบไผ่หรือเปล่า
ใช่ครับ บอนไม้ไผ่
ใบไผ่ไหมหรือว่าใบอะไร หลวงพ่อพูนในสวนมีอยู่สองต้นเนาะแต่ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ผ่าทำจำนวนนะคะ
ครับผม
ตัวนี้จะมีความคล้ายกับองคุลิมานอยู่เนาะ
ใช่ครับ
แต่ไม่
คล้ายๆองค์ที่องคุลิมาน
แต่ไม่ใช่องคุลิมานนะคะ เขามีชื่อว่า
เทพอมรินทร์ครับ
เทพอมรินทร์นะคะเขาจะกัดสีชมพู
ครับผม ครับผม
แบบนี้นะคะ ตอนที่ยังไม่กัดสีก็จะมีความคล้ายกับเจ้าอะไรนะองคุลิมานเนาะ พอเขาโตเขาจะกัดสีชมพูนะคะ ก็จะมีความคล้ายกับอะไรนะตับพุทธประวัติชมพูทวีปนะคะ
ครับ ชมพูทวีป
คือแบบมีความคล้ายหลายตัว เราก็ผ่าไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าอีกเป็นอีกต้นหนึ่งเนาะที่ที่เก็บไว้ที่นานะคะ
อีกต้นหนึ่ง ใช่ใช่
ต้นนั้นก็จะมีความแบบกัดสีชมพู
ครับ
ไว้เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าพอกัดสีแล้วน้องจะสวยแค่ไหน
ครับ
เทพอมรินทร์นะคะเดี๋ยวขอรื้อหัวต้นนี้ดูก่อนเนาะ
ครับผม ครับ
ถ้าพร้อมผ่าก็จะผ่า แต่มีผ่าไปแล้วอีกหนึ่งต้นเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะพามาชมเพชรเจ็ดสีที่เราผ่าจากแม่ด่างน้อยนะคะ
ครับผม ใช่ครับ แม่ด่างน้อยนะครับ
สองต้นนี้ก็จะผ่าจากด่างน้อยนะคะคุณแม่ด่างน้อยนะคะ
ด่างน้อยครับ
ต้นนี้ให้ลูกสวยเลยเนาะ
ใช่
อย่างต้นนี้นะคะ ด่างสวยเลย อ่า ก็จะเก็บไว้เป็นต้นแม่พันธุ์ต่อไปนะคะ
ใช่ครับ
ทรัพย์เศรษฐีเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ที่เราได้ขายในรอบ ไม่ใช่รอบที่แล้ว น่าจะเป็นรอบก่อนๆโน้นเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือเราคัดออกมาเป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ
ต้นแม่พันธุ์
ทรัพย์เศรษฐีคือเป็นไม้ที่ขายดีมากๆ มีเท่าไหร่ก็หมดนะคะตอนนี้ก็ผ่าทำจำนวนไว้ก็เริ่มมีแบบทยอยงอก
ครับผม ครับ
ก็เริ่มโตแล้วเนาะที่ผ่าทำจำนวนไว้ก็ประมาณ
ครับ
สองถึงสาม ใบนะคะ เดี๋ยวรอดูฟอร์มยังไง เดี๋ยวสิ้นเดือนถ้าน้องโตนะคะ เดี๋ยวจะเอามาแบ่งปันนะคะ
ครับผม
ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนที่นานะคะ
ใช่ครับ กลางทุ่งนา
จะพามาชมอะไรนะ ที่เราได้พูดกันว่าเรามีเทพอมรินทร์เนาะที่เราผ่าทำจำนวนไว้อยู่เนาะ
ใช่ครับ ครับผม
เดี๋ยวพาไปดูต้นจอมที่เขากัดสีแล้วนะคะ
ครับผม
นี่เลยค่ะเทพอมรินทร์นะคะ ต้นนี้เป็นต้นจอมแล้ว
ใช่ครับผม
ผ่าทำจำนวนแล้วนะคะ
ครับ
งอกดีไหมเอ่ย
ที่ งอกดีครับผม
งอกอยู่ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้ได้ย้ายลงกระถางสีบ้างหรือยังคะ
ย้ายลงแล้วครับผม
มีบ้างแล้วเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวถ้าใครอยากได้เดี๋ยวรอเนาะ
ครับ
พอเขากัดสีแล้วเขาจะมีความคล้ายอ่ะ ชมพูทวีปอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ทรงใบก็คล้ายๆกันนะคะ เทพอมรินทร์นะคะ อ่าใครอยากได้นะคะ เดี๋ยวรอนะคะ เดี๋ยวน้องโตเดี๋ยวจะเอามาแบ่งปันแน่นอน
ครับผม
ต้นนี้ก็คือจันฉายนะคะ
ครับผม
เป็นไม้ที่แบบ ทำจำนวนค่อนข้างง่ายเลยเนาะจันฉายนะคะ
ใช่
สวยมากๆเลย เขาจะกัดสี จากด้านในออกมานะคะ
ครับ
หวานมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็ มีจำนวน
มีครับ มีจำนวนครับ
เดี๋ยวรอน้องโตก่อน สิ้นเดือนหน้าจะได้แบ่งปันอยู่เนาะ จันฉายนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวรอนะคะ ต้นนี้ก็คือ
วังทองครับผม
วังทองเป็นไม้จอม
ครับผม ไม้จอม
ก็ผ่าทำจำนวนก็มีมีงอก แล้ว
ใช่ครับ
บางส่วนเนาะ
ครับ บางส่วนก็แยกออกมาใส่กระถางสี่นิ้ว ไว้แล้วนะครับ
นี่เลยนี่เลยที่ที่เราได้พูดถึงเขาตอนที่อยู่ที่สวนหลังบ้านเนาะ
ครับ
ศิลาหุ้มทองนะคะ ซึ่งต้นนี้ก็ได้มาจาก สวนบอนสีร้อยเอ็ดนะคะ ก็จะเป็น อี พี แรกๆเลยไหมที่เราไปถ่ายคลิป
ใช่ครับ
เนาะที่ที่พี่นิก
แรกๆเลยครับ
แยกหน่อให้นะคะ
ครับ
สวยมากๆเลย ศิลาหุ้มทองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบอนที่ค่อนข้าง มีจำนวนน้อยในท้องตลาดนะคะ
ครับผม
มีนามว่าอะไรเอ่ย
แหลมสมิลาครับผม
แหลมสมีหลานะคะ แหลมสมีหลาเนาะถ้าเกิด
ครับ
คุณผู้ชมรู้ ว่าใครเป็นเจ้าของไม้ก็ช่วยรบกวน บอกพีทหน่อยเนาะเพราะว่า
ครับผม
ก็ได้สอบถามไปยังท่านอาจารย์มงคลท่านอาจารย์บอกว่าได้มาจาก
สวนชื่นเจริญครับผม
สวนชื่นเจริญนะคะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเป็นสิทธิ์เป็นไม้ของสิทธิ์ทางสวนชื่นเจริญหรือเปล่าเพราะว่าอาจารย์มงคลก็ได้มาตั้งแต่
นะครับ
หกถึงเจ็ด
เจ็ด
ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ถือว่านานพอสมควรเลย
ครับผม
เราก็ตามหาอยู่นะคะว่าใครใครอาจารย์ท่านไหนที่เป็นเจ้าของไม้เนาะ
ครับผม
แหลมสมิลานะคะเป็นไม้ที่น่าเก็บมากๆเลย สวยจริงๆนะคะต้นนี้นะคะอันนี้ก็คือเราตั้งแม่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้นตั้งแม่ของเรานะคะ
ตอนนี้เราตั้งแม่นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นหน่อของ
เทพเทวฤทธิ์ครับผม
เทพเทวฤทธิ์ซึ่งเราก็ผ่าทำจำนวนแล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน่อที่เราแยกออกมาเพื่อที่จะตั้งแม่นะคะ
ครับผม ครับ ครับผม
เปิดหลอดใหม่มาคือสวยมากเลยนะคะเทพเทวฤทธิ์ มีอยู่สองต้นเนาะที่เป็นไม้หน่อนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนไม้ที่ผ่าก็ยังไม่งอกใช่ไหมคะ
ยังไม่งอกเลยครับ
ยังไม่งอกเลยเดี๋ยวรอลุ้นก่อนนะคะว่า เขาจะงอกหรือเปล่า
ใช่ จะได้เยอะได้น้อยอีกทีหนึ่ง
ใช่ถ้ายังไงเดี๋ยวเขางอกเดี๋ยวรอโตเดี๋ยวจะเอามาแบ่งปันอีกทีนะคะ
ครับผม สองต้นนี้นะครับก็คือทองเนื้อนวลครับ
ทองเนื้อนวลก็จะเป็นบอนของสวน
รังบอนสีแก่นนครครับผม
รังบอนแก่นนครนะคะ
รังบอนแก่นนคร
อ่า ทองเนื้อนวลนะคะ
ครับ
พี่สันมอบให้เนาะในตอนที่เราไป
ใช่ครับ
ประชุมเรื่องการจัด
ประชุม
ประกวดบอนสี
ที่จังหวัดขอนแก่น
ที่ ขอนแก่นนะคะซึ่งเรามีแผนที่จะจัดประกวดบอนสีจังหวัดขอนแก่นในช่วงปีหน้านะคะช่วงเดือน
ครับ ใช่ครับ มกรากุมภา
ค่ะประมาณนี้เลยเนาะยังยังไม่
ครับ
confirm วันที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวรอ จะพร้อมจัด กับงานเกษตรแฟร์นะคะ
ใช่ครับ
ถ้ายังไงเดี๋ยว ได้วันที่แบบแน่นอนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชม
ครับ
ให้ทราบกันเนาะแต่ยังไงตอนนี้ตอนนี้ก็ ใครมีไม้สวยๆก็ฟอร์มไม้ไว้รอ
ครับ
นำไปร่วมในการจัดประกวดได้นะคะ สองต้นนี้ก็คือได้มาจากสวน
ฟลดา
ฟารดา caladium นะคะพี่ดามอบให้
caladium ครับ ครับผม
วันที่เราได้ไปถ่ายคลิปนะคะต้นนี้ก็จะเป็น
ครับ
เก้าทับนะคะโอ้โหหลอดใหม่มานะคะ
เก้าทับครับผม สวยเลยนะครับเปิดหน้าสวย
อ่าเห็นความสวยน้องไหมเอ่ยแล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็น
มณีล้อมเพชร
มณีล้อมเพชรนะคะ อ่าสวยมากๆเลยต้องขอขอบพระคุณพี่ดามากๆเลยนะคะที่ได้มอบน้องทั้งสองต้นให้มาเลี้ยงนะคะ
ครับผม
วันนี้พีทกับเนทก็พาชมไม้นะคะที่สวน ก็อัปเดตให้ชมประมาณนี้นะคะ
ครับผม
ก็จะมีทั้งไม้ที่แบบต้นเดิมๆที่เขาที่เคยยกโชว์ในแบบหลายๆคลิปก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ
ครับ
ก็ สามารถติดต่อหรือว่าแนะนำสวน ที่อยากให้เราไปเยี่ยมชมหรือโปรโมทสวนนะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะเรายินดีเป็นโปรโมทให้นะคะ
ครับ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางการติดต่อเพจ
สวนสาธิดาการ์เด้นนะครับ
ค่ะ
หรือว่าเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก สองครับก็จะเป็นเบอร์ผมนะครับเนทนะครับ
ทั้ง เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ
ครับผม
สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นมหาสารคามร้อยเอ็ดขอนแก่นกาฬสินธุ์นะคะสามารถแนะนำเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับ
วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของทางสวนสาธิดาการ์เด้นนะคะ
ครับผม ครับผม
ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ